ขอไปปิดท้ายที่สถานการณ์โลกกันละกันนะคะตอนนี้น้ำมันขึ้นนะวันนี้น้ำมันขึ้นนะน้ำมันบ้านเราขึ้นนะคะแล้วก็น้ำมันในตลาดโลกก็ขึ้นด้วยจากสถานการณ์ที่คุกรุ่นในตะวันออกกลางนะคะตอนนี้สิ่งที่จะต้อง
อืม
น่ากังวลก็คือคนไทยที่อยู่ที่นั่นน่ะว่าจะสามารถที่จะดูแลได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างนะคะทางรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคุณฉัตรชัยบางชวดนะคะพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้บอกว่าได้มีการแจ้งเตือนให้คนไทยพยายามเดินทางออกจากพื้นที่เสี่ยงค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลที่ติดกับเลบานอนแต่ยอมรับว่ายังมีคนบางส่วนไม่ยอมเคลื่อนย้ายออกไปนะคะแต่ขณะเดียวกันก็มีบางส่วนต้องการจะเดินทางกลับไทย โดยสถานการณ์ตอนนี้ถ้าต้องการจะเดินทางกลับไทยจะต้องเป็นคนซื้อตั๋วเดินทางกลับเองค่ะแต่ภาครัฐจะเป็นผู้ประสานและก็มีความสะดวกให้ แต่ว่าทางสมช.และสถานทูตพยายามติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะรวมไปถึงประสานกับคนในพื้นที่อยู่ตลอดคุณฉัตรชัยบอกว่าตอนนี้มีคนตกค้างที่อิสราเอลประมาณ 28,000 คนแล้วก็ในอิหร่าน 300 คนในเลบานอน 100 กว่าคนนะคะซึ่งยังไม่ได้มีการประสานขออพยพกลับไทยแต่อย่างใดแต่ก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอะค่ะเพราะว่าอย่างเมื่อวานที่เอาการวิเคราะห์ของอาจารย์สราวุธใช่ไหมคะมาอ่านเนี่ยอาจารย์ก็ประเมินสถานการณ์แบบ3ทางเลือกซึ่งทางเลือกสำคัญอันนึงที่จะเป็นแนวโน้มนำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ก็คือถ้าเป้าหมายเป็นที่ตั้งทางนิวเคลียร์ของอิหร่านน่ะ
ครับ
ถ้าเป้าหมายเป็นอันนั้นเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้มีแนวโน้มที่จะปะทุขึ้นมาเป็นสงครามอาจจะยิ่งใหญ่กว่าสงครามระดับภูมิภาคก็ได้
อืม
มันมีข่าวอันนึงที่ พอฟังแล้วเนี่ยก็มีแนวโน้มมีเค้าลางของวิกฤตนี้อยู่นะคะ CNN ไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ว่าตอนนี้ท่าทีเป็นยังไงบ้างท่าทีของอิสราเอลเนี่ยเป็นยังไงในการจะแก้แค้นน่ะพูดภาษาชาวบ้านก็คือ
อืม
ในการจะแก้แค้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่รายนี้บอกกับ CNN ว่า มันเป็นเรื่องยากนะที่จะบอกว่าอิสราเอลจะใช้วาระครบรอบ1ปีของการโจมตีกลุ่มฮามาสมาลงมือแก้แค้นหรือเปล่า แต่มันมีคำถามหนึ่งของ CNN ที่ถามกับเจ้าหน้าที่รายนี้ค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยอิสราเอลได้รับปากสหรัฐไหมว่าที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านจะไม่ได้อยู่เป็นข่ายเป้าหมายของการโจมตีแก้แค้นในครั้งนี้ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่รายนี้บอกว่า ประมาณว่าเจ้าหน้าที่รายนี้บอกว่าอิสราเอลไม่ได้ให้คำรับประกันใดๆค่ะ ประมาณว่าที่ตั้งของนิวเคลียร์ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกของอิสราเอลในการแก้แค้นในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันและอเมริกาก็ยังไม่สามารถที่จะได้รับคำรับปากจากอิสราเอลได้ว่า
อืม
เรื่องนี้จะไม่ได้อยู่ในตัวเลือกของเขาอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบรุนแรงขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับว่า มันจะมีการแบบ ทั้งยั่วยุและการปะทุแล้วก็การแนวทางในการแก้แค้นของอิสราเอลเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
นะครับเรื่องนี้แหมก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า น่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงนะฮะเพราะว่าเกิดขึ้นมาที่พูดมันไม่ใช่ระหว่างประเทศแล้วมันไม่ใช่ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านแล้วนะตอนนี้ถ้ามันเกิดขึ้น ไประดับนั้นจริงๆอย่างที่อาจารย์สราวุธวิเคราะห์เอาไว้เนี่ยมันก็จะดึง ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้เข้ามาอีนุงตุงนางเต็มไปหมดและที่สำคัญก็คือว่าผลกระทบเรื่องของ พลังงานเรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งเราเองก็ยังไม่แข็งแรงดีนะหมายถึงทั้งโลกเลยเนี่ย ก็จะได้รับกระทบแน่นอนเลยนะ อันนี้ก็ต้องดูกันแล้วก็เตรียมการเอาไว้ให้ดีนะไม่รู้รัฐบาลเตรียมการอะไรไว้ขนาดไหนยังไงเนี่ยนะครับแต่ละส่วนตัวนี่ก็ต้องเตรียมมันเอาไว้ด้วยนะแต่ละท่านแต่ละท่านบอกเตรียมยังไงก็ต้อง ของใครของมันนะต้องพยายามระมัดระวังกันเรื่องการจับจ่ายใช้สอยนี่ไงมันเลยทำให้คนเนี่ย ไม่ค่อยกล้าใช้ตังค์อ่ะ เพราะว่าสถานการณ์มันก็ไม่รู้จะยังไงอ่ะใช่ไหมอนาคตกับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจมันก็ยังไม่เห็นชัดเจนไหนไอ้ตัวแปรเรื่องสงครามเรื่องอะไรอีก นะโอ้ นี่แหละครับก็ รัฐบาลก็ยังไม่ได้ แสดงฝีไม้ลายมืออะไรให้มันพอกระชุ่มกระชวยได้บ้าง สักเท่าไหร่นะนี่ข้างนอกก็มีปัญหาข้างในก็ยังอีนุงตุงนางกันอยู่นะครับเอาละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องลากันไปแล้วนะไปเจอผมตอนเที่ยงนะที่แนวหน้าออนไลน์ทาง YouTube แล้วก็ ช่อง PSI ช่องอะไรจำไม่ได้แล้วเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ44 หรือ 77 เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้มาบอกอีกทีหนึ่งนะครับแต่ YouTube ออนไลน์แนวหน้าออนไลน์คุณหนิงก็ Around the World แล้วก็มีอะไรนับเราด้วยคนมา วันนี้
ค่ะ
มีด้วยนะครับ ส่วน วันนี้นะครับถึงแก่นไลฟ์เราสองคนแล้วก็น้องยิมนะลาไปก่อนนะครับรอออเดอร์จากทุกๆคนเลยนะครับตอนนี้แอดมินพร้อมมากนะบอกพร้อมจะตอบคำถามมากเลยนะรอออเดอร์จากทุกท่านครับสวัสดีครับ